ส่องแบบเรือนหอหลังโตพีทแก้มบุ๋มทุ่มงบ หกสิบห้า ล้านสวยอลังการเวอร์ ประกาศข่าวดีพร้อมใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน สร้างครอบครัวด้วยกันสำหรับคู่ของนักแสดงสาวแก้มบุ๋ม ปรียาดาและหวานใจพีทกันตพรทายาทเครือโรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง หลังคบหาดูใจกันมานานกว่าสี่ปีในที่สุดฝ่ายชายก็คุกเข่าสวมแหวนขอแต่งงานแล้วเรียบร้อย ก่อนหน้านี้สาวแก้มบุ๋มได้พูดถึงเรื่องเรือนหอว่ามีการพูดคุยกับฝ่ายชายแล้ว บ้านหลังนี้ต้องมีห้องเลี้ยงหมา และห้องไลฟ์สดขณะที่ช่อง ยูทูบ ของแก้มบุ๋มถูกปล่อยเมื่อเดือน มิถุนายนที่ผ่านมาที่ชื่อว่าบ้านเรา อี พี ศูนย์จุดหนึ่ง ครั้งแรกกับรายการใหม่ และการคุยเรื่องแบบบ้านวุ่นวายของแก้มพีทในรายการบ้านเรา ซึ่งบ้านหลังนี้จะถูกวางเป็นตัว ยู ยู มีพื้นที่รวมประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ตารางเมตร ออกแบบเป็นบ้านสองชั้นมีห้องต่างๆส่วนด้านหน้าเป็นสวนและที่จอดรถตอนนี้ประเมินราคาไว้คร่าวๆ หกสิบห้า ล้านบาท งานนี้ก็ต้องมารอดูกันว่างบจะบานปลายมากน้อยแค่ไหน และบ้านจะสวยอรูอลังการเพียงใด แต่เห็นแล้วดูถูกอกถูกใจว่าที่เจ้าสาวไม่น้อยเลยล่ะค่ะ